สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ WeLoveGuns ซึ่งเราจะนำเรื่องราวที่มีเนื้อหาสาระ และไม่มีสาระทั้งในอดีตและปัจจุบันมาเสนอผ่านช่อง WeLoveGuns ของเรา ใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ถึงการลอบยิงนายชินโซ อาเบะมีความลับอย่างไรขอเชิญติดตามกันได้
คุณผู้ชมครับ การลอบยิงนายชินโซ อาเบะ อดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น ในวัย หกสิบเจ็ด ปี ในเมืองนาราประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะปราศัยหาเสียง เพื่อสนับสนุนลูกพรรคเสรีประชาธิปไตย ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาสูง ที่ผ่านมานั้น คิดว่าคุณผู้ชมคงจำกันได้ดี ซึ่งเหตุการณ์ขณะนั้นทำให้คนทั้งโลกต่างก็ตกใจช็อก และก็มีการตั้งคำถามต่อมาว่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในญี่ปุ่นได้อย่างไร คุณผู้ชมสงสัยกันบ้างไหมครับ ถ้าสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ และสำหรับผู้ก่อเหตุนั้นมีชื่อว่าเทสึยะนางากามิ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเขาเคยเป็นอดีตทหารเรือ หรือสมาชิกกองกำลังป้องกันตนเองทางทะเล ซึ่งหลังจากที่เขาก่อเหตุและถูกจับกุมได้นั้น เขารับสารภาพว่า เพราะเขาไม่พอใจนายโนบุสุเกะคิชิ ซึ่งเป็นตาของนายอาเบะ และเป็นอดีตนายกญี่ปุ่น ระหว่างปี สองพันห้า ถึง สองพันสาม และเป็นผู้ที่นำลัทธิมูลมาเผยแพร่ โดยเขาบอกว่าแม่ของเขาเป็นผู้ศรัทธาในลัทธิมูลมาก และได้บริจาคเงินเป็นจำนวนมากให้กับลัทธิดังกล่าว จนทำให้ครอบครัวต้องพังทลาย จึงมีความแค้นและมาลงที่นายอาเบะนั่นเอง และต่อมาสหพันธ์ครอบครัวเพื่อความสามัคคีและสันติภาพโลก เอฟ เอฟ ดับเบิลยู พี ยู หรือโบสถ์แห่งความสามัคคี หรือลัทธิมูลนั่นเอง ก็ได้ออกมายืนยันว่าแม่ของนายนางากามินั้นเป็นสาวกของลัทธิจริง และจากการลอบสังหารนั้น คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนั้นทำไมมันมีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาคุยกัน เพราะมันยังมีสิ่งที่ผมสงสัยและต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมประเทศที่มีอัตราการครอบครองอาวุธปืนที่ต่ำอย่างญี่ปุ่นนั้น การก่อเหตุมันถึงง่ายขนาดนี้ และในที่สุดผมก็หาคำตอบให้ตัวเองได้ ก็เพราะการที่เขามีประชากรที่มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านคนนั่นเอง มันทำให้มาตรการการควบคุมการซื้ออาวุธของเขานั้นมีสูงมาก ซึ่งแต่ละคนกว่าจะได้อาวุธปืนมาครอบครองนั้นจะต้องฝ่าด่านการขอใบอนุญาตที่สุดหินนั่นเอง และด้วยการครอบครองอาวุธที่แสนยากเย็นนี้ทำให้นายเทสึยะนางากามิจึงได้มีแนวความคิดผลิตปืนขึ้นมาใช้เอง โดยทำปืนลูกซองสั้นสองกระบอก แบบปืนเถื่อนทำเอง คล้ายๆปืนอิโบะที่มีลำกล้องเดียวของบ้านเรา แต่การทำปืนของนายเทสึยะนั้น เขาทำมันมาจากท่อเหล็กสองท่อที่มีความยาวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร และกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ในลักษณะการวางคู่กัน ยึดบนแผ่นไม้ พันติดกันด้วยเทปผ้าสีดำ การบรรจุกระสุนจะใช้ดินปืนมาอัดใส่ท่อเองแบบปืนโบราณ การยิงใช้จุดชนวนด้วยไฟฟ้าที่ต่อวงจรมาให้กดเวลายิง โดยที่เขาได้คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นเอง ตามแบบที่ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ต ส่วนอุปกรณ์การยิงอื่นๆ เขาทำมันออกมาจากการฉีดเส้นพลาสติกออกมาทางเครื่องพิมพ์ สาม ดี โดยได้แนวคิดการทำปืนมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Punisher ซึ่งรูปแบบปืนจะเป็นลักษณะคล้ายๆกัน และยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่กล่าวถึงก็คือไอ้เจ้าปืนจากภาพยนตร์ที่เป็นอุปกรณ์ในการก่อเหตุนี้ มันมีคนคิดสร้างมันขึ้นมาจริงๆ ซึ่งมันมีชื่อว่า Punisher ตามชื่อภาพยนตร์หรือ ดี เอ็กซ์ หนึ่ง ซึ่งผู้ออกแบบคือไอแวนแซนติกโดยเขาคือผู้ที่คว่ำวอดอยู่ในวงการอาวุธและมีประสบการณ์มาอย่างยาวนานและเจ้า ดี เอ็กซ์ สิบสอง มันถูกออกแบบมาให้เป็น shotgun ซึ่งได้ถอดแบบออกมาจากภาพยนตร์ได้อย่างดีเยี่ยมและถึงแม้มันจะมีดีไซน์ที่สวยและทันสมัยก็ตามแต่คุณผู้ชมเคยคิดไหมว่าถ้ามีการวางจำหน่ายจริงใครจะกล้านำมาใช้เพราะดูแล้วหน้าตามันเหมือนกล้องวงจรปิดยังไงอย่างนั้นและผมยังเชื่ออีกว่ามันจะสามารถใช้งานได้ยากมากๆเลยเพราะด้วยลักษณะของปืน shotgun ที่สะบัดแรงอยู่แล้วเมื่อมาเจอกับแรง double คูณสองแบบนี้ผมว่าจะต้องเจอกับอาการ recoil แน่นอนและคนที่ใช้ได้ก็คงจะมีแต่พวกซุปเปอร์ฮีโร่เป็นผมเองก็คงไม่กล้าใช้ก็คงต้องไปใช้ปืนแก๊ปยิงหนูแถวบ้านตามเดิมจะดีกว่ายังไม่จบนะครับวกกลับมาอีกหนึ่งประเด็นในการลอบสังหารอาเบะนั้นมีคนตั้งข้อสงสัยว่าแล้วระบบการรักษาความปลอดภัยของญี่ปุ่นนั้นมันหละหลวมมากเลยจริงๆเหรอจริงๆแล้วอาเบะเองเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่รปภส่วนตัวอยู่แล้วแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นระยะประชิดและไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นได้ในประเทศที่มีระเบียบวินัยสูงแบบนี้และจากการที่เจ้าหน้าที่รปภได้เข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ทันทีนั้นบังเอิญมีผู้ไปสังเกตการปรากฏตัวของโมเอมิอิชิดะและก็มีเสียงสอบถามตามมาว่าใช่เธอหรือเปล่าใช่เธอหรือไม่และเธอเป็นใครและคุณผู้ชมคิดว่าเธอเป็นใครผมก็สงสัยถ้าอยากให้ผมเล่าต่อขุดคุ้ยความลับของเธอต่อก็ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาผมสัญญาว่าจะขุดความลับของเธอมาให้คุณผู้ชมรู้ทุกอย่างไม่ว่าจะอยู่ลึกยันก้นมหาสมุทรผมก็จะขุดมันขึ้นมาให้ได้สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งและคอมเมนต์มาด่ากันเยอะๆเพื่อเป็นค่ามาม่าปลากระป๋องถ้ายังด่าไม่หนำใจก็แชร์ไปให้เพื่อนช่วยด่าขอบคุณและ สวัสดีครับ